สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นบันทึกการเทรดประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด เดือน แปด แล้วนะคะ สำหรับตลาด tfex วันนี้นะคะ ก็แดงลงไปตามคาดจริงๆ เพราะว่าจากการวิเคราะห์ด้วย moving average ที่เราดูเนี่ย เป็นเทรนขาลงในทุก time frame แล้วนะคะ แต่ว่าการวิเคราะห์กราฟเนี่ย แต่ละคนอาจจะมีแนวทางการวิเคราะห์ไม่เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องใช้ moving average ทุกๆคน บางคนอาจจะดูว่า ลง bias ลงแน่นอน บางคนอาจจะมีจังหวะให้ลองขึ้นอย่างนี้บ้างนะคะ ไม่มีใครผิดใครถูกนะคะ สามารถเทรดได้เหมือนกัน การที่เรามาวิเคราะห์ด้วยกันก็มาเป็นวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางเป็นไอเดียมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ และสำหรับใครที่เทรดทองคำนะคะ คืนนี้นะคะอย่าลืมนะคะ เป็นคืนวันศุกร์แรกของเดือนเนี่ย มันจะมีข่าวสำคัญที่ทำให้กราฟสวิงนะคะ เราก็ต้องดูกันไปค่ะว่าราคาเนี่ยจะมีความผันผวนมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ทองคำในวันนี้เนี่ยช่วงหนึ่งชั่วโมงแรกได้ทำ new high ไปแล้วนะคะ แต่ยังยืนที่ราคา new high ไม่ได้นะคะ ก็คงต้องติดตามกันดูไปนะคะว่าช่วงราคาค่ำคืนนี้เนี่ยจะผันผวนไปทางไหนค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันช่วงท้ายตลาด tfex เลยนะคะ ตอนนี้ สี่โมงสี่สิบเก้า นาทีแล้วค่ะ เหลือเวลาอีกประมาณ หก นาทีนะคะ ห้า นาทีแล้ว เพราะตอนนี้ สี่โมงห้าสิบ แล้วค่ะ ก็ตลาดก็จะปิดหมดนะคะ ก็ set ห้าสิบ ปิดไปแล้วค่ะ ที่ แปดห้าหกจุดแปดแปด นะคะ วันนี้แดงลงมานะคะ ส่วนฟิวเจอร์ของเราที่ยังวิ่งอยู่อีก ห้า นาทีเนี่ย ก็ซีรีส์ ยู ยี่สิบ นะคะ อยู่ที่ แปดห้าหนึ่งจุดสาม นะคะ ก็ห่างกันอยู่ประมาณ ห้า จุดถึง หก จุดนะคะ ช่วงนี้ วันนี้ราคาเป็นยังไง ดูลักษณะใน time frame หกสิบ นาทีตอนนี้นะคะ ก็ จากที่เมื่อวานเนี่ยมันขึ้นไปติดแนว moving average ก็ไม่ผ่านนะคะ แล้วก็ย่อย่อย่อลงมาจนวันนี้ ก็ลงมาต่อนะคะ โรยลงทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ ถือว่า เป็นไปตามทรงของมันนะคะ ก็คือเป็นเทรนลงอยู่ทั้งใน หกสิบ นาทีและใน day นะคะ ก็อย่างที่เราได้เห็นกันอยู่ในช่วง สาม วันก่อนที่บอกนะ เมื่อวานนี้ได้พูดถึงว่าไอ้แท่ง สาม วันก่อนที่มันเขียวเนี่ย มันเขียวก็จริง แต่ดูลักษณะของแท่งเทียน เวลามันขึ้นไปทำไฮใหม่ชนะของวันก่อน ชนะของวันก่อน จะมีแรงกดกลับกดกลับมาตลอดนะคะวันนี้ก็ทำให้เห็นดูแล้วว่ามันก็ลงต่อไปนะคะ ตาม ตามอย่างนั้นจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ time frame เล็กลงนะคะ ย่อลงไปดูในระหว่างที่เรารอมันปิดตลาดนะคะ ขอไปดูใน ห้า นาทีว่าตอนนี้เทรนด์เป็นยังไงบ้างค่ะ วันนี้เสียงอาจจะ ดังๆหน่อยนะ มันมีเสียงเครื่องตัดหญ้าข้างนอกเขามาตัดตัดหญ้าที่ตรงในสวนข้างๆค่ะ จะพยายามพูดให้ดังขึ้นนะคะ หวังว่ามันจะไม่หนวกหูเกินไป เอ่อ โอเค ห้า นาทีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน time frame ห้า นาทีค่ะ ก็จากที่เห็นเห็นไหมคะว่ามันโรยลงมา นี่เปิดขึ้นมาเสร็จแล้วโรยโรยโรยลง ลงลงมาตลอดเลยนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ได้เปิดตรงนี้นะคะ ขอโทษที เปิดตรงนี้นะคะ เปิดตรงนี้นะคะวันนี้ แล้วก็ขึ้นไปก่อนนิดนึง ขึ้นไปนิดเดียว แล้วก็โรยโรยโรยลงมานะคะ จากนั้นเนี่ยมันมีแนวนี้นะคะ ที่แถวแถวแปดสี่เก้าตรงนี้ค่ะ เด้งขึ้นไป เด้งขึ้นไปตรงนี้ ไปชน ยังไม่ถึงชน moving average ด้วย ก็คือเข้าโซนของมันแล้วแหละ แล้วก็ย่อลงมานะคะ ทำ new low ของวันนะคะ ของวันนี้ แต่ว่า หลุดช่วงนี้เนี่ยเร็วเหมือนกันนะ แล้วก็ขึ้นไปค่ะ หลุด หลุด หลุดตรงแนว แปดสี่เก้า ที่มันย้ำ ย้ำ ย้ำมาหลายทีเนี่ย คือแท่งนี้แท่งเดียว แล้วก็เด้งทันทีเลยนะคะ แล้วก็ลงมาอีกทีนึง แล้วมาท้ายตลาดเนี่ยแหละ ที่เด้งขึ้นไปแถวโซน moving average เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าใน ห้า นาทีเนี่ยก็ยังเป็นเทรนลงเช่นกันนะคะ ราคาลงมาใต้เส้น moving average แล้วก็เป็นเทรนลง ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเทรนลงหมดเลยนะคะ ขอไปดูใน สิบห้า นาทีซะหน่อยนะคะ ใน สิบห้า นาทีก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเทรน ลงก็คือราคามันตัดลงมาใต้เส้นแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ confirm ว่าเป็นลงลงลงทุก time frame เดี๋ยวขอไปดูนี่ ช่วงนี้จังหวะที่มันเด้งตรงนี้จริงๆมันมีเอ่อ เอ็ม เอ ซี ดี Divergence อีกแล้วนะคะ จากที่เห็นเห็นไหมคะ มันมีลูกนี้เสร็จลูกนี้อีกทีนึง เพราะว่าอันนี้ทำ low ราคาทำ low ต่ำกว่าแถวนี้ใช่ไหมคะ แต่ indicator ของ เอ็ม เอ ซี ดี ยกตัวสูงขึ้น ซึ่งมันเด้งไหมมันเด้ง แต่เราไม่รู้ว่าเด้งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เอ่ออันนี้มันเป็นแค่ time frame ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เด้งจาก low ตรงนี้มา แปดสี่เจ็ด ก็ขึ้นถึงตรงนี้ก็ แปดห้าหนึ่ง แล้วนะคะ ตอนนี้นะ ตอนนี้นะ เหลือเวลาอีกประมาณ สอง นาทีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันไปหน่อยนะคะ เครื่องตัดหญ้ายังทำงานอย่างแข็งขันนะคะ เสียงดังนิดนึง โอเคค่ะ แปดห้าหนึ่ง อยู่แถวๆนี้นะคะ วันนี้ตัว Impact Sector นะคะ ก็เป็น เอ่ออะไรบ้างก็ไม่รู้นะ เป็นพวกที่มันไม่ค่อยจะแบบมีน้ำหนักต่อ set เท่าไหร่นะคะ ทำให้ไม่ได้มีแรงขึ้นเลยค่ะ ก็เลยเป็นลงลงลงมาซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว เหลืออีกนาที นาทีเดียวนะคะ ประมาณตอนนี้ น่าจะปิดประมาณแถวๆนี้แล้วนะคะ แปดห้าหนึ่ง แถวๆนี้ก็น่าจะห่างกันอยู่ ห้า จุด ซึ่งระยะการกรอบวิ่งของมันนะคะ วันนี้ตั้งแต่ช่วง high ตรงนี้ high จุดนี้นี่อยู่ที่ แปดห้าเจ็ดจุดสาม นะคะ ทำ high ขึ้นไปก็ได้ครั้งเดียว และลงมาแถวแถว แปดสี่เก้า แล้วก็มาย้ำทำ new low ลงไปอยู่ที่ แปดสี่หกจุดหก นะคะ แปดสี่หกจุดหก ก็ถึง แปดห้าเจ็ดจุดสาม ก็กรอบวิ่งอยู่ประมาณ สิบ กว่าจุด ประมาณ สิบ สิบเอ็ด จุดนะคะ ถือว่าตามค่าเฉลี่ยณช่วงนี้เลยนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ กำลัง กำลังพอดีพอดี เกือบเกือบจะน้อยไปละ สิบ จุด โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ tfex ปิดไปแล้วนะคะ สี่โมงห้าสิบห้าละ confirm ปิดอยู่ที่ แปดห้าหนึ่งจุดสี่ นะคะ ก็ห่างกันกับตัว set ห้าสิบ ตัวหลัก underlying เนี่ยอยู่ประมาณ ห้า จุดนะคะ และในพอร์ตของเราสรุปจากกราฟนะคะ ว่าวันนี้ได้ทำอะไรไปบ้าง รู้สึกอันอย่างแรกเนี่ยที่จำได้แน่นอน ก็คือว่าเมื่อวานที่เราได้เปิด short ไปจำได้ไหมคะ เปิด short ไปตัวหนึ่งที่บอกว่าทรงมันดูท่าทางน่าจะลงต่อละ เราก็เลยเปิด short ไปช่วง ที่ตัดสินใจเปิด short ไปช่วงท้ายตลาดมั้งนะคะ ใช่ใช่ตอนนาทีสุดท้ายที่เราไปแก้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้ววันนี้มันลงมา ช่วงพักเที่ยงค่ะที่เปิดมาเนี่ย เราเห็นว่ามันก็ทำกำลังฟอร์มตัวแถวๆนี้ แล้วเหมือนกับ เออมันจะขึ้นไปไหม ก็เลยตัดสินใจปิด short ตัวนั้นก่อน ปิดไปนะคะ แล้วก็ได้กำไรมาไม่เยอะมาก แต่คิดว่าที่ปิดไปตรงนั้นนะคะ เพราะว่าคิดนะคะว่ามันจะเด้งไปเนี่ย เดี๋ยวไปถึงแถวๆ moving average แล้วจะเปิดค่อยเปิด short ลงมาใหม่ คือจังหวะตอนนั้นคิดว่ามันเด้ง น่าจะเด้งแน่แหละ แล้วก็เลยคิดว่าเออขอปิดกำไรตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวไปเปิดตัวใหม่ที่ได้ต้นทุนดีกว่าเดิมนะคะ ความคิดคือแบบนั้น มันเด้งจริงๆนะคะ แต่มันไม่ถึงจุดที่เรา จะรอเปิดค่ะ แล้วมันก็ลงมาต่อนะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้เราเสียโอกาส จริงๆแทนที่มันลงต่อจริงๆนั่นแหละ เราก็ไม่ได้รอมันจนจนถึงลงต่อนะคะ แต่ปิดกำไรไปแล้วตรงนี้ก็ถือว่า โอเค อย่างน้อยเราก็ได้ทำตามแผนที่เราคิด รู้ว่าโอเค เราคิดว่ามันจะขึ้น มันขึ้นจริง แต่ไม่ถึงจุดที่เราเป้าหมายนะ มันก็เลยทำให้เราเสียโอกาสที่จะลงมา แต่ชุดนี้ที่ลงมาตรงนี้นะคะ มันก็ไม่ได้ลงเยอะมาก เราก็โอเค เรียนรู้บทเรียนของเราไปนะคะ แต่ว่าตอนช่วงท้ายตลาดนะคะ จากที่เห็นมันลงมาย้ำตรงนี้ค่ะ แถวๆชุดนี้นะคะ ก็ นี่นี่แท่งตรงนี้เลยค่ะ ก่อนที่มันจะหลุดรู้สึกแล้วค่ะว่า เออ มันน่าจะลงต่อนะ ก็เลย ต้องเปิด short ใหม่นะคะ เพราะว่าที่มันเรามี long อยู่ใช่ไหมคะ เราก็อยากจะ balance พอร์ตให้มัน balance กัน และเราได้ปิดดันปิดไปก่อน แล้วมันไม่ได้เปิดตามลงมา พอมาถึงตรงนี้เนี่ย ถ้ามันหลุดไป เดี๋ยวกลัวมันจะไหลลงไปแล้วเราไม่มี short เลย ก็เลยตัดสินใจเปิด short ทีนี้พอจังหวะที่เปิด short มันเป็นจังหวะที่มันเริ่มหลุด พอหลุดเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่ไหลไหลแรงนะคะ เวลาที่มันเบรกแนวอะไรสักอย่างนึงเนี่ย มันจะเป็นจังหวะพรวดอะ พรวดลงหรือพรวดขึ้น เคยเจอกันไหมคะ และจังหวะนั้นที่เราแบบว่ากลัวจะตกรถหรือว่าเราไม่มีของอยากจะเปิดเนี่ย เราไปมันก็คือการคล้ายๆไล่ราคานั่นแหละนะคะ พอไปไล่ราคาจังหวะที่เราได้เราได้เกือบๆแถวแบบ เอ่อโลสุดของวันเลย และราคามันก็เด้งขึ้นไปค่ะ นั่นแหละก็เลยเป็น เอามาแชร์ให้ฟังนะคะ เป็นบทเรียนว่าเนี่ย ก็พอจังหวะที่มันพรวดเนี่ยแล้วเราไปไล่ราคาที่เราได้เนี่ยมันก็มักจะเป็นราคาที่เสียเปรียบนะคะ ก็ได้ short แถวๆนี้มา แต่ก็ ถือว่าก็เก็บไว้เป็นบทเรียนอีกอันนึง ถามว่าเป็นอะไรไหมไม่เป็นอะไรเราก็ไม่ได้ cut loss นะคะถึงมันเด้งขึ้นไป เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันก็มีหน้าที่ของมันที่มันช่วย balance ในพอร์ตของเราได้นะคะ ว่าเออส่วนที่เรามี long อันนี้มี short บ้าง และเดี๋ยวมันปิดเสาร์อาทิตย์ไป เราจะได้ก็อย่างน้อยมี short ไว้บ้าง มี long ไว้บ้าง ไปทางไหนเราก็ยังมี ทหารของเราที่เฝ้าแต่ละโซนแต่ละโซนอยู่นะคะ ก็ตามนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูที่ตรงหน้าพอร์ตกันให้ละเอียดว่ามี position อะไรไปบ้างนะคะ มาดูรายการซื้อขายที่หน้าพอร์ตนะคะ ที่เมื่อกี้อธิบายไปตรงหน้ากราฟ ก็ตามนี้เลยนะคะ อันล่างสุดที่ยัง queuing อยู่ก็เป็นตัวที่ตั้งจะปิดตัว long เอาไว้ก็ไม่ได้ cancel มันนะคะ อันนี้ good to cancel มันก็จะอยู่ไปจนกว่าเราจะ cancel มันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ได้ match ก็คือตัวที่ตัดสินใจปิด short เมื่อวานนะคะ ตัวซีรีส์ Z ที่เราเปิด short ไปวันนี้ก็ long to close ใช่ไหมคะ ราคาที่ปิดคือ แปดสี่เก้าจุดสี่ กำไร ห้า จุดจากตรงนี้ค่ะ และ กะว่าจะไปเปิดที่ราคาสูงกว่าเดิม แปดห้าห้า อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ถึงตามที่เราได้ดูกราฟไป ไม่ถึงมันเกือบเกือบจะถึงนะคะ ทำให้สุดท้ายที่มาเปิดตัวนี้เพิ่มอีกอันนึง เป็นตัว short เราปิดไปแล้ว แล้วมาเปิดเพิ่มใหม่ ตัวนี้ก็จังหวะที่เปิดก็คืออย่างที่บอกนะคะ บอกไปแล้วว่าในกราฟเนี่ยมันทำท่าจะหลุด low ของวันใช่ไหมคะ มันลงมาอีกแล้วแหละ และเดี๋ยวปิดเสาร์อาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีความ มันมีความเสี่ยง คือเราจะถือหนักทางด้าน long เกินไป แต่ว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้มีความเสี่ยงขนาดนั้นนะ เพราะว่าทุกอย่างเราได้ซื้อประกัน ป้องกันความเสี่ยง จำกัดความเสี่ยงเอาไว้หมดแล้ว เพียงแต่ การที่มาเทรดพวกฟิวเจอร์ไปด้วย มันทำให้เราเก็บ cash flow อะไรได้มากขึ้น พอตรงเนี้ยเรามีแต่ฟิวเจอร์ทางฝั่ง long เราก็เลยจะเปิด short ตรงนี้เก็บเอาไว้ด้วยนะคะ ก็เลย เปิด short ตรงนั้นไปถึงแม้มันจะเป็นจุดที่ ไม่ดีกว่าตรงราคาที่ปิด ราคาปิดอยู่ที่ แปดสี่เก้าจุดสี่ ใช่ไหมที่เราปิดทำกำไรไปได้มา ห้า จุดเนี่ย ไปเปิดใหม่ อ้าว เป็นราคาต่ำกว่าเดิมอีก เปิด short ต่ำกว่าเดิม ก็ทำ แบบนี้เรียกว่าเราเปิดราคาที่แย่ลงนะคะ ยังไม่เป็นไรเพราะว่าเราเพิ่งเปิดไปแค่หนึ่ง con นะคะ จังหวะต่อไปเราจะเปิดเพิ่มอีก ถ้าจะเปิดนะ สมมติไม้นี้ยังเก็บกำไรไม่ได้ เราก็จะต้องไปในโซนถัดไปค่ะ มันก็จะห่างขึ้นห่างขึ้นนะคะ ก็จะเป็นตามนี้ เดี๋ยวก็คอยติดตามกันไปดูค่ะ และส่วนตัวด้านบนสุดนี้นะคะ ก็เป็นตัวที่ตั้งใจว่าท้ายตลาดเลย คิดว่า เอ้ย มันดูเหมือนจะขึ้นหรือเปล่านะ เปิด long เพิ่มอีกอันหนึ่งไหม เพราะว่าเรามีโควต้านะคะ ที่สามารถเปิด long ได้อีก และถ้าจะเปิดตรงนี้ ก็ไม่กลัวเพราะว่า ราคาเนี้ยเปิด แปดห้าศูนย์ มันเป็นราคาที่เรา ดีขึ้นนะคะ จากราคาที่เราปิดไปวันก่อนเราจำได้ไหมคะ สองวันก่อนเราปิดทำกำไรไปที่ แปดหกห้า ใช่ไหมคะ นะคะ แล้ววันนี้ถ้ามาเปิดใหม่เหมือนราคามันลงมาเราไปเปิดขึ้นไปใหม่ที่ แปดห้าศูนย์ ก็แสดงว่าได้ราคาที่ดีขึ้นกว่าเดิม แต่สุดท้ายไม่ได้เปิดนะคะ เพราะจังหวะนั้นราคามันเลยขึ้นไปตรงนั้นไปแล้ว ก็เลยไม่ได้เปิดค่ะ ตัดสินใจว่าเออก็ไม่เปิดละกัน เพราะว่าเรามีลองอยู่แล้วแหละ นะคะ ก็เป็นไปตามนี้ ปิดไปตัวนึงเปิดมาตัวนึงก็ประมาณเดิมคือเหมือนเก็บ short เข้ามาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตัวที่ปิดไปก็เป็น realize profit เข้ามาแล้วประมาณ ห้า จุดค่ะ คืออันนี้มันก็จะเป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับการเทรด option เพราะว่าการเทรด option เนี่ยมันสามารถทำกลยุทธ์ได้หลากหลายค่ะ ขึ้นอยู่ว่า ใน loop แรกเนี่ยที่เราทำเนี่ยเราเริ่มต้นยังไงอ่ะพอเราถ้าติดตรงนั้นแล้วเนี่ย loop ต่อไปเราจะทำอะไรอะไรนะคะ ก็ยังไงใครสนใจ option หรือเทรด tfex อยู่เนี่ยก็ฝากติดตามมันไปเรื่อยๆนะคะ ออลองดูตอนผลงานผลลัพธ์สุดท้ายตอนที่จบซีรีส์ค่ะ เพราะว่าการเทรด option มันเป็นการวางกลยุทธ์ วางแผนพื้นที่สมรภูมิ พื้นที่การรบของเรา ซึ่งมันสามารถดูได้จากใน Payoff Chart เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็นั่นแหละทุกอย่างมันอยู่ใน Payoff Chart หมดแล้วนะคะ และต้องคอยติดตามกันไป จนจบซีรีส์ค่ะว่าเราค่อยๆทำแผนการรบไปเนี่ยแล้วผลงานมันถึงจะออกมาเป็นยังไง ตรงนั้นเราถึงจะวัดผลกันได้นะคะ แต่ก็เชื่อมั่นนะคะว่ากลยุทธ์ตอนนี้ที่เราเทรดอยู่ในซีรีส์ U นะคะ มันดีขึ้นทั้งในทางด้านผลงานแล้วก็ในทางด้านจิตใจที่เราเทรดด้วยนะ ดีขึ้นกว่าเดิมที่เราเทรดในซีรีส์ M แน่นอนนะคะ ก็ฝากดูติดตามผลงานกันดูไปได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาเก็บราคาออปชันวันนี้กันดีกว่านะคะ Strike Price ของ เอ ที เอ็ม นะคะ ระดับ เอ ที เอ็ม วันนี้อยู่ที่ แปดห้าศูนย์ นะคะ โดย เอ่อ ออปชันฝั่ง put เนี่ยจะเขียวนะคะ ถึงแม้ในช่วงท้ายตลาด จะมีแรงเด้งขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แต่ put option ก็ยังเขียวหมดเลยนะคะ และในส่วนฝั่ง call option ก็แดงกันไปนะคะ ตรงข้ามกัน เพราะว่าโมเมนตัมในวันนี้มันค่อนข้างออกจะชัดเจนเลยนะคะ เก็บราคากันไป ขึ้นด้านบนนะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็เราก็มาดูที่ payoff chart กันค่ะ โอเค payoff chart นะคะ ตรงนี้เนี่ย refresh ก่อนนะคะว่าเป็นล่าสุดหรือยัง อันนี้เป็นตัว order นะคะ ที่เราตั้งค้างเอาไว้ว่ารอมันปิด เอาออกมันก่อน เอามันออกไปละ เอ่อ draw มาแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ต่างกันมาก ประมาณเท่านี้อยู่นะคะ นี่นะคะ มี short อยู่หนึ่งตัว ก็คือตัวที่เราเปิดกลับมาวันนี้ แปดสี่ห้า นะ ส่วน long เนี่ยมีสาม con นะคะ อันนี้เป็นราคาเฉลี่ยที่ระบบอ่ะเขาคำนวณมาให้นะคะ แต่ว่าราคาจริงของเราเนี่ยเดี๋ยวไปดูตอน weekly summary นะคะ ว่าในแต่ละตัวเนี่ยจะจดแยกกันไว้เลยค่ะว่าต้นทุนแต่ละตัวแต่ละตัวมันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น long option เห็นไหมคะซะส่วนใหญ่ทั้งหมดเลย option ทั้งหมดตอนนี้เป็น long นะคะไม่มี short option อยู่เลยค่ะ ความเสี่ยงก็ปิดอยู่นะคะโอเคเลยตอนนี้ระดับราคาที่วิ่งอยู่ตรงนี้ก็อยู่กลางๆของสมรภูมิรบของเรานะคะ นี่ค่ะ สำหรับการเทรดพอร์ต tfex วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดในชีตลงบัญชีอะไรเนี่ยใน weekly summary นะคะ มาปิดท้ายกันที่พอร์ตทองคำนะคะจากที่เมื่อวานนี้เราได้บอกไปแล้วนะคะว่าช่วงที่อัดเนี่ยมันยังไม่มี new high ใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าให้ติดตามดูว่าค่ำคืนตอนเมื่อวานเนี่ยจะมี new high อีกไหมเพราะว่าช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยทำ new high ทุกๆวันเลยนะคะและก็เป็นไปตามคาดนะคะช่วงสุดท้ายตอนที่อัพคลิปเสร็จเนี่ยมันก็ทำ new high แล้วก็ยัง new high new high ขึ้นไปอีกนะคะสำหรับเมื่อวานนี้กรอบ high ก็อยู่แถวๆนี้เมื่อวานนะแถวๆประมาณเกือบๆสองพันเจ็ดสิบนะคะแล้วก็ วันนี้สำหรับวันนี้นะคะทำ new high ตั้งแต่แท่งแรกเลยคือพอตลาดเปิดเนี่ยปึ้งขึ้นมาชั่วโมงแรกนะดีดขึ้นไปทำ new high อยู่ที่แถวๆสองพันเจ็ดสิบห้าเหรียญนะคะ สองพันเจ็ดสิบห้าเหรียญหลังจากนั้นเนี่ย ก็ยังยืนไม่ได้นะคะค่อยๆค่อยๆลงมา ย่อลงมาอยู่ค่ะแต่ยังย่อไม่เยอะนะคะอันนี้คือที่จะให้สังเกตนะคะตอนนี้ เกิด divergence นะคะใน time frame หนึ่งชั่วโมงซึ่งเราสังเกตมาตั้งแต่ high เมื่อวานนี้แล้วแหละ ลงไหม ก็ยังไม่แน่นะคะว่ามันจะลงไหมและลงถึงเท่าไหร่แต่วันนี้นะคะที่จะมา แจ้งให้ทราบแล้วก็ต้องระมัดระวังกันก็คือวันนี้มันเป็นศุกร์แรกของเดือนนะคะเขาจะมีข่าวสำคัญค่ะ ที่มันจะมีผลกระทบกับพวกตลาดค่าเงินนะคะดูได้จากเว็บนี้นี่เลยนะคะ Forex Factory นะคะ .com เว็บอันนี้เขาจะแบบมีพวก calendar ข่าวนะคะว่าของแต่ละประเทศค่ะสีแดงเนี่ยอันนี้ฟิลเตอร์มานะคะให้มันเป็นแต่สีแดงกับสีส้มก็คือแบบมีผลเยอะๆกับตลาด นะเนี่ยและอย่างวันศุกร์แรกมันจะมีตัวนี้ค่ะพวก non farm employment change อย่างเงี้ยนะคะ พวก employment rate เนี่ยของทางอเมริกานะคะของ ยู เอส ซึ่ง ค่าไอ้ตรงกราฟทองคำเนี่ยมันเป็น เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ใช่ไหมคะมันก็เกี่ยวข้องกับค่าเงิน ยู เอส พวกนี้ข่าวพวกนี้มันมีผลกระทบกับค่าเงินนะคะและมันเป็นตัวแดงมีผลกระทบเยอะก็จะทำให้ มันอาจจะเกิดความผันผวน วันนี้ก็เลยต้องติดตามกันดูนะคะช่วง กี่โมงล่ะนี่นะคะทุ่มครึ่งอันนี้เป็นเวลาที่ setting ตามเวลาไทยแล้วแหละน่าจะใช่นะคะหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะก็จะมีข่าวสำคัญของ ยู เอส นะคะลองดูว่าช่วงนั้นน่ะตลาดจะผันผวนหรือเปล่าแต่กว่าจะอัพคลิปเสร็จไม่รู้ว่ามันจะก่อนนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวจะพยายามรีบๆนะคะเพราะโดยเฉลี่ยเนี่ยกว่าจะตัดต่อกว่าจะอัพเสร็จมันจะประมาณสองทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็ติดตามกันดูนะคะว่าช่วงนั้นเนี่ย ตลาดมันจะสวิงไปทางไหน แต่ก็คือให้ระมัดระวังความผันผวนนะคะ แต่ว่าข่าวพวกนี้ให้เข้าใจด้วยค่ะว่า มันมีข่าวแบบนี้ออกมาตลอดทุกสัปดาห์ทุกเดือน บางทีถ้ามันเป็นข่าวหลอก มันก็วิ่งไปแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาเทรดที่โซนเดิมใหม่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวางแผนกันให้ดีแล้วกันนะคะ ในส่วนของพอร์ตทองคำของเรานะคะ ต้องบอกว่ามันมีอะไรให้อัปเดตเยอะเลยค่ะ ก็เลย เอ่อจะขอเดี๋ยวเอาไปทำคลิป อาจจะต้องทำคลิปต่างหากในช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เพื่อมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะคะ คือไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ได้เอาไปหลบซ่อนหรือหนีไปไหนแน่นอน ยังไงเนี่ยไม่ว่าผิดหรือถูกจะต้องเอามา เปิดเผยเป็นข้อสรุปให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะคะ ก็ฝากติดตามตรงนั้นมันมีจุดที่น่าสนใจหลายอย่างที่จะมาสรุปให้ฟังจริงๆค่ะ ซึ่งถ้าจะเอามาพูดรวมในคลิปตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวมากเลยนะคะ ก็ฝากติดตามช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีคลิปอื่นอีกนะคะ ที่ตั้งใจหรือว่าได้สัญญากับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะทำไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ออปชั่นนะคะ ตัว long option ยังมีอีกเอ่อน่าจะมีอีกหนึ่งคลิปสองคลิปที่อยากจะทำนะคะ แล้วก็ยังมีตัวคลิปเกี่ยวกับเรื่อง short option ที่จะต่อออกมาอีกนะคะ อยากจะทำให้มันเสร็จ เพียงแต่ช่วงนี้มียุ่งเรื่องที่จะต้องเอ่ออัปเดตเกี่ยวกับวีซ่าที่กำลังจะหมดนะคะ มันก็เลยมีหลายๆอย่างที่ต้องทำค่ะ แต่ก็รับรองว่าไม่ได้ลืมนะคะ ยังไงเดี๋ยวพอมีเวลาเนี่ยจะรีบทำออกมาให้ได้เร็วที่สุดเลยค่ะ ฝากติดตามกันต่อไปด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเห็นว่ามีส่วนไหนที่ควรจะปรับปรุงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ